สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะฮะนี่ขณะนี้นะฮะ หลวงตาบุญชื่นเนี่ยนะฮะกำลังจะเดินธุดงค์เข้ามาภายในวัดสำเภาทองนะฮะ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี นะฮะนี่ก็เป็น พระเดชพระคุณนะฮะ พระลูกวัด ไม่ใช่ พระลูกวัด พระลูกวัด พระลูกวัดครับไม่ใช่ครับไม่ใช่พระลูกวัดครับ พระลูกวัดครับหลวงปู่2 พรรษาครับพระใหม่ครับหลวงปู่
พระใหม่ครับ2 พรรษา
ยกน้ำขึ้นถวายครับ นะฮะท่านก็มาอาราธนา นิมนต์หลวงปู่นะครับ แม่หลบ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 หลบหลบหลบ นั่งนั่งเนี่ยนั่ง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  สองมือสองมือจ้าสองมือนั่นแหละ แหมถวายของพระคุณยายแกมายืนขวางหน้าเลยแหมดีจริงๆเนาะ จับแทบไม่ทันเลย ยายแกศรัทธาจัดยืนขวางถวายเลยนะฮะ อ่ะนี่ภาพบรรยากาศนะฮะขณะนี้ นะครับท่านได้เดินจาริกธุดงค์เข้ามาภายในวัดสำเภาทองแล้วนะฮะ
ทุกอำเภอนะครับที่มาร่วมส่ง นะครับส่งเขตให้กับทางสุพรรณนะครับ
เฮีย ไม่ทันแล้วเฮียต้องเดิน3-4 เมตร
จับของถวายด้วยนะครับจับของที่นำมาถวายด้วยนะครับ
ดูหน่อย
โอเคครับจับไว้ครับโอเคครับจับไว้จับไว้ที่เยอะๆนะจับไว้
นี่ฮะ ยกไม่ไหวจับไว้แม่จับไว้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไร นี่ฮะ ผมนี่ภารกิจเยอะนะวันนี้ต้องวิ่งดูสถานที่หาวัดกว่าจะได้วัดนี้นะฮะก็มาวิ่งกันไปหลายที่ นะครับเลยทำให้ไม่ได้ไลฟ์สดนะฮะแล้วก็ไม่ได้นำเสนออย่างต่อเนื่องนะฮะต้องขอประทานอภัยด้วยนะฮะ นี่สถานที่เพิ่งจัดเตรียมเสร็จนะฮะ ภายในศาลานะครับแล้วก็ อันนี้คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะฮะเรายังคงนำเสนอเรื่องราวความศรัทธาอย่างต่อเนื่องนะฮะ 16:42 น.นะครับเก็บเลยเก็บเคลียร์ข้างหน้าก่อนสัก3 เมตรเลยเคลียร์ข้างหน้าสัก5 เมตรก่อนเร็วเคลียร์ข้างหน้า5 เมตร
ยกน้ำถวาย
ไม่ทันเลย
โอเค ครับไปทางไหน
ตะพุทธดูหน่อยเมื่อกี้มีผ้าหลุดไปหลวงปู่เก็บเหยียบแล้ว
ไม่ได้
นั่งนะครับนั่งเลยนั่งเลยครับนั่งเลย ขาวๆนี่อะไรหน้ากากนะโอเคแหมเหมือนซองใส่เงินตกใจหมดตะอุดดูหน่อย นะฮะมาไม่ได้นะฮะปัจจัยมาถวายไม่ได้บางคนบอกไม่ถวายเงินไม่ถวายปัจจัยถวายทองแล้วไม่ทองก็ไม่ได้นะฮะ ยกเลยครับยกสองมือเลยจ้ะ
แม่ยกไม่ไหวก็จับไว้จับไว้จับไว้ ถวายยกขึ้นโอเคครับยกน้ำครับ
รถเข็นเดี๋ยวส่งต่อให้เสมอกัน เข้าข้างในเลยเอาไว้ในศาลา เดินเดิน ยกสองมือเลย นั่งก่อนจ้านั่งก่อนนั่งก่อน นั่งเลยกระเป๋าไว้ข้างหลังหน่อยกระเป๋าไว้ข้างหลังหน่อยนั่นแหละครับกระเป๋าไว้ข้างหลังครับกระเป๋าไว้ข้างหลัง กระเป๋าไว้ข้างหลังนะครับ เดินเร็วเดินเร็วเดิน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  ยืนนะครับยืนครับยืนครับ พระลูกวัดครับหลวงพ่อพระลูกวัดท่านมา นิมนต์หลวงปู่ โอ้โห เจ้าวาดไม่ใช่ ผู้หญิง
ขอลาหลวงปู่ก่อน เข้าลาหลวงปู่ก่อน
ไปรอข้างในก่อนอ๋อบอกนี่เลยก็ได้ กู้ภัยจากนครปฐมนะฮะลากลับก่อนนะครับอ้าว โมทนาสาธุ นั่งเลยพ่อนั่งนะ โอ้ทางข้าม นิมนต์ครับนิมนต์ เนี่ยครับนี่ครับ เป็นชั้นเป็นชั้นบอกปูน
หลวงตาสเต็ปครับ
<laughs>
มันเป็นบันไดมันเป็นขั้นครับ ตรงนี้เป็นขั้นครับ
สาธุ
ครับ มาแล้วครับ
<laughs> นะฮะนี่ โอ้
นิมนต์ครับนิมนต์ครับ
รอเนียนก่อน
ครับ
รอ เนนนะฮะสวัสดีครับป๋าสวัสดีฮะเดี๋ยวรอสัมมาเนนนะฮะ มานี่ฮะ ก็เป็นภาพนะฮะบรรยากาศภายใน ศาลาการเรียนนะฮะชั้นล่างของวัดสำเภาทองนะครับ ขณะนี้นี่นะครับสามเณรหายไปไหนแล้วไม่รู้นะฮะเดี๋ยวตามหากันก่อน สามเณรอยู่รถคันไหนครับพี่ กลางไปนิมนต์นะ หาสามเณรพามไม่เจอนะครับ หลังนกได้หมดได้หมดได้หมดทุกอย่างครับได้หมดแต่ว่าต้องถวายตอนเช้า
ได้เอามาถวายไว้ได้
ครับผม
ตอนเย็นไม่ฉัน
เดี๋ยวถวายเลยก็ได้มันรีบไปไหนไหมถ้าไม่รีบ รีบเหรออ้าวรีบอนุโมทนาเดี๋ยวจะถวายให้ อ้าวเดี๋ยวจะถวายให้ครับสาธุครับนี่ฝากอะไรนะฮะเขาเรียกว่าเป็นพลาสเตอร์ยาแล้วกันฮะ
ขออนุญาตนะครับเดี๋ยว5 โมงถึง6
เดี๋ยว
โมงครับ
ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ
ประมาณ1 ชั่วโมงครับ
ฝากช่วยประชาสัมพันธ์กันด้วย1 ชั่วโมงให้ท่านส่งน้ำก่อน
เดี๋ยวจะมาเรียกให้เข้านะครับให้พบแต่ว่าขออนุญาตให้ท่านพักผ่อนสักหน่อยนะ
ขอให้ท่านส่งน้ำก่อนนะ
ทำน้ำ
ส่งน้ำเสร็จเดี๋ยวปล่อยให้เข้าไปกราบทุกคนเลยนะครับ
ส่งน้ำเสร็จ ทำแผลล้างแผลอะไรวัดความดันอะไรพักผ่อนหน่อยนะครับ
นี่ฮะก็เป็นเจ้าที่อสมนะฮะสวัสดีครับคุณพี่ครับ นี่ฮะมาตั้งจุดคัดกรองตรงนี้เดี๋ยวให้ปล่อยคนเข้าประตูเดียวเนาะตรงนี้เนาะ อ้าวโอ้โหเท่าไหร่ฮะอุณหภูมิเท่าไหร่เดี๋ยวพวกติดตามเนี่ยจับวัดให้หมดเลยนะฮะ6:30 6:30 6:30เทศ สวดมนต์เย็นสวดมนต์ทำวัดเย็น ก็ขอบคุณนะฮะเจ้าที่ตำรวจนะครับเจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะ หลายๆหน่วยนะมูลที่ สุขศาลานุเคราะห์นะครับจากจังหวัดนครปฐมแล้วก็มาส่งต่อให้กับมูลที่เสมอกันของจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะที่มารับช่วงต่อนะวันนี้นี่2 จังหวัดนะฮะจังหวัดนครปฐมแล้วก็มาสิ้นสุดที่จังหวัดสุพรรณบุรี นะครับ ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะที่มารอกราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่นกันนะเป็นการทนุบำรุงพุทธศาสนานะฮะ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตภารกิจนะครับก่อนนะครับเดี๋ยวจะ ไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งฮะตอนที่ นะครับประชาชนเนี่ยเข้ามากราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่นก่อนที่ท่านจะสวดมนต์ทำวัดเย็นนะครับสวัสดีทุกท่านครับ